บางครั้งฉันก็อยากจะ soft soft ใสๆไปเดทแรกกับเธอ
อ้าวไม่ไม่ได้ทำแบบจับมือหรือว่าเหมือนเขารีบมากเลยครับแบบลืมผมเลยอะ
ไม่มี reaction กับผู้ชายเลย
รู้ว่าดารามีความตั้งใจในการทำ master class อันนี้มาก แต่ว่าความตั้งใจบางทีมันตั้งใจไปจนมันขาดความเป็นธรรมชาติ
ฉันก็อยากจะ แซ่บๆ hot
แต่ผมก็แบบลองไปใกล้ๆเขาเขาก็แบบสะบัดตัว
ๆรู้สึกขายของก่อนเดี๋ยวก่อน
สงสารโจเซฟอะ
ไม่ปาร์ตี้กับเธอ
เออมันเหมือนแบบผู้หญิงไม่สนใจอะแล้วมันแบบมันเจ็บหัวใจมันเจ็บมากเลยอะ
เจสซี่นะครับ มีเตรียมกันนิดหน่อยก่อนออกไปว่า ตอนเราเจอกันเราก็ทักทายกันนะ ซึ่งสำหรับผมผมคิดว่าเจสซี่รีบไปครับ
บางครั้งฉันก็อยาก confident แบบ soft ๆไปเดทแรกกับเธอ
คือผู้ชายก็เหมือน prop ของเราได้แหละ ต้องคิดอย่างนั้น เพราะฉะนั้นห้ามทิ้ง
คือสิ่งที่คิดก็แบบเออจะ high five กัน แต่มันตอนทำจริงคือมันไม่ไม่ไม่มา
เจสซี่โฟกัสที่ตัวเองมากเกินไป ไม่ได้โฟกัสถึงผู้ชายที่มาร่วมเล่นกับเรา อันนี้คือสิ่งสำคัญมากค่ะ
คือทำอะไรก็ผิดอ่ะ คือแบบถ้าหนูน้อยไป อ้าวเจสซี่ drop ถ้าเยอะไป นี่เยอะ ชินแล้วอ่ะ คือแบบ ไม่เป็นไร ยอมแพ้ค่ะ พูดมาเลย ด่ามาเลย
การที่เราเป็นทีมแรกวันนี้เราจะได้เปรียบ เพราะว่าด้วยองค์ประกอบทั้งหมดแล้วเนี่ย props กับสถานที่มันมันเล็กมากเนี่ย ถ้าเราเป็นทีมแรกเราทำหมดทุกอย่างก่อน ขโมยให้หมดทุกท่าเลยค่ะ เอาทั้งนั่งเก้าอี้ทั้งยืนทั้งนอน ทั้งเป็นช่างกล้อง ทั้งเป็นเจ้าบ่าวทั้งเป็นเพื่อนเจ้าสาวเอาให้หมด เอาให้ครบอาติล่าเป็นเจ้าบ่าวนะคะอาติล่าเข้าไปนั่งมุมนู้นค่ะ
อาติล่าเป็นเจ้าบ่าวมันต้องมีตัวละครไง
โอ้ยช็อตแรกอาติล่าเป็นเจ้าบ่าวนี่คือบีว่าอันนั้นงง
คือโซนย่าก็ก็เคยเป็นเจ้าสาวก็น่าจะรู้ว่าเวลาเจ้าสาวแต่งตัวเนี่ยเจ้าบ่าวไม่ได้อยู่ในห้องด้วย
เข้าไปใกล้ๆอยู่เถอะเข้าไปใกล้ๆเลย อันนี้คนหนึงจัดชุด คนหนึงถือดอกไม้ เจ้าบ่าวแอบดู
position นี้สวยแล้ว แล้วผู้ชายไม่เด่นไป อันนี้ดี
ตีล่าจมหาย ตีล่าหายไปเลย
ลองจัด
อันนี้สวย อันนี้สวย อันนี้สวย
ชอบรีบชอบรีบ
ตอนนี้ถ้าทีมเนี้ยจะชนะนะเพราะผู้หญิงคนนี้เลยทรายเนี่ยทำตรงธีมมาก
ทรายเหมือนจมนะ เหมือนเหมือนหาไม่เจออะดูกลืนไปกับฉากอะ
ใช่ทรายกับปริม การโพสผิว เนี่ยคือตรงอย่างทุกอย่าง
taste คนเราไม่เหมือนกันกรรมการชอบปริมแต่เรากับพี่เกดอะเรารู้สึกว่าปริมไม่สวยในรูปนี้
ถ้าสมมติว่าจะรวมหัวกันมาแกล้งพี่พิมพ์อะทุบยังไงก็ทุบไม่แตก
ทุบยังไงไม่แตกหรอกอัดโบไปขนาดนั้นอะ
ตอนแรกๆตอนที่บีฟน้องก็คืออยากจะให้เออคนนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่พอพื้นที่มันจำกัดมันก็เลยค่อนข้างที่จะยากในการจัดวางท่าอะไรเงี้ย
แผนพังหมดเลยพอไปเจอเซตหนูแบบ โอ้ยังไงต่อดีวะเนี่ย
เจสซี่ออยออสเบเทอร์อ่า
ก็เหมือนเจสซี่กับโจเซฟเหมือนจะผ่านการแต่งงานแล้วแล้วนี่คือฮันนีมูนแล้วกำลังจะแล้วอะ
I don't care คือจะอ่อยผู้ชาย
อีกสามนาที mentor จะเข้าไปช่วยได้นะครับ
เฮ้ยไม่อยากเข้าเลย จริงเหรอแต่รู้เลยนะว่าตอนนี้บีต้องเครียดเพราะว่าบีก็เหมือนพี่เกดอะค่ะยังไม่ชนะเหมือนกัน
อาจจะเนิบๆนะวันนี้ไม่ได้แบบพืชท่าทืดทัดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
บีแบบชิลมาก
ตายแล้วทำไมมันดู chill relax ขนาดนี้
เจสซี่ไม่ต้องเยอะเจสซี่ไม่ต้องเยอะเบาๆเบาๆให้มี character พอโอเค
มันเหมือนทุกคนเนี่ยแย่งสวยแล้วก็แย่งเด่นไอ้เจสซี่ก็ pose over pose
หนูก็ทำตามพี่บีกับพี่นัทรวมกันตอนพี่บีบอกว่าให้หนูอยู่นิ่งๆหนูก็อยู่นิ่งๆตอนพี่นัทบอกว่าออกมาอ่อยผู้ชายหนูก็ออกมาอ่อย
เขาไม่ค่อยลิงก์กันเนาะ
ไม่ลิงก์เลยเหมือนมาต่างคนต่างมา
สกายดีมากนะดีอ่า
อุ้ยแต่สกายโชว์ผิวดีมาก
ทีเดียวแบบปั้งจบขายได้ปุ๊บ
คือของแบบเนี้ยถ้ามันจะมามันก็จะมาให้ไง
เทียมี connection กับพี่หอมที่ดีมาก
เทียดีมากค่ะชอบเทียมากค่ะ
มันเหมือนทุกคนเนี่ยแย่งสวยแล้วก็แย่งเด่นมันคือชั้นชั้นกูกูไอไอแค่นั้นเอง
เราต้องดีกว่าทีมนี้แน่
ๆมันก็อยู่ที่กรรมการอะว่าเขาจะเลือกอะไรค่ะวัดไม่ได้หรอกใครดีกว่าไม่ดีกว่าอย่าไปคิดคิดมากโอ๊ย
สวัสดีค่ะ
อ้าวพี่ต้นหอมเขาเป็นคนคล้ายๆเราอะงั้นหนูก็เลยรู้สึกว่าเขาน่าจะช่วยให้ทีมเราฮึกเหิมขึ้นมาได้
อ่ะแต่งหน้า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 
โอ้ยช่างแต่งแต่งหน้า
อะไรอะ
โอ้ยคือไอเดียที่ดี
คืออะไรอะพ็อปอะอยู่ดีๆก็ควักถุงออกมาเฮ้ยอะไรอะมันเอาของมาจากบ้านเหรอ
เอา feeling โรแมนติกก่อนนะนิดๆแล้วก็ค่อยบิวโอเคอ่ะพร้อมค่ะ
แต่ตอนนี้พี่ลูกเกดกำลังพลาดมันกลายเป็น ad เครื่องสำอาง
อ๋อใช่มันจะแต่งหน้า
คืออย่าลืมว่ายังไงก็คือ ad ยังไงก็คือ ad เราเอาผลไม้มาตั้งเพื่อให้คุณเล่นแต่คุณกลับไม่เล่นเลย
มันต้องเห็นผลไม้ใช่ไหมครับ
ส่วนผสมของเราคือผลไม้
โอเค
ในเฟรมเนี่ยคนมันเยอะมากถ้าเอามาจุกอยู่ด้วยกันเนี่ยรูปมันก็จะไม่สวยเพราะฉะนั้นเนี่ยให้คนอย่างเนี้ยอยู่สูงแล้วเหมือนเหมือนเป็นพีระมิดอะ compose เนี่ยมันจะได้ดูดีมันต้องมีคนหนึ่งสูงคนหนึ่งต่ำคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
โอเคหนึ่งสองไปครับ
คือมันก็สวยนะแต่ว่ามันเป็นภาพที่เราเคยเห็นใน ad magazine แฟชั่นเมื่อนานมาแล้ว
ผม หมุนด้านนี้เชื่อพี่เชื่อพี่หมุนด้านนี้หมุนหน้าหมุนหน้าด้านนี้หงไงหง
ทางทางนี้อ่ะโอเค
เขาก็บอกว่าให้หนูหันหน้าไปทางหนูก็แบบทุกคนอยู่ตรงนี้ให้หนูหันหน้าไปไหนให้หนูคุยกับใครอ่ะ
ตรงนี้ดีมากเลยถ้าตัดหงออกไป นี่เรื่องจริงจริงๆเธอดูดิมันลิงก์กันหมดมีเขาคนเดียวที่ไม่ลิงก์แม้กระทั่งช่างที่นั่งข้างล่างยังลิงก์เลยแต่หงไม่ลิงก์ว่ะ
อย่ายิ้มเยอะหงอย่ายิ้มเยอะ หนึ่งสองโพส
ดูมวยปะเนี่ย ดูมวยเหรอ โอ๊ยใครแบบดูมวยเนี่ย
เอาเชียร์ดิเชียร์
เชียร์
ก็ไม่แน่นะ พอหลังจากถ่ายเสร็จหนูก็ว่า ชัยชนะคงไม่ไกลเกินเอื้อมอะ
มั่นใจใสๆแบบผิวกระจ่างใส
และทีมที่มีผลงานที่ดีที่สุดนะคะในสัปดาห์นี้ก็คือ พลอยซอนย่าค่ะ
จริงๆแล้วทุกคนทำได้ดีแต่คนที่อยากจะชมมากที่สุดก็คือเจ้าสาวต้นหอม โอ้ my god energy เขาเนี่ยสุดยอดจริงๆแล้วก็ส่งพลังให้ภาพของเราเนี่ยมีสีสันมากขึ้นเพราะฉะนั้นก็ต้องขอบคุณเก่งมากจริงๆค่ะ เมื่อวานเนี้ยแคมเปญมันคือแคมเปญสวย ใสเด็กๆสิ่งเดียวที่อยู่จะต้องทำคือยิ้ม รู้เปล่าว่าเจสซี่ทำอะไรเจสซี่โพส เซ็กซี่ห่วงสวยภาพที่ออกมามันเลยลุกเป็นไม่ธรรมชาติ จำได้ไหมที่พี่อยากให้เจสซี่เข้ามาอยู่ในทีมพี่มาก พี่บอกว่าเจสซี่เข้ามาอยู่ในทีมพี่เนี่ยพี่เข้าใจ because พี่อยู่ในวงการมาสามสิบปีแล้วพี่เริ่มตั้งแต่เด็กพี่เป็นเด็กลูกครึ่งพี่เข้าใจคนอย่างเจสซี่มากแล้วพี่รู้ว่าพี่ควรจะ mentor อยู่ยังไง you เลือกทีม B ทีม B เขามีลูกรักอยู่แล้ว you เห็นไหม เขามีสกายเขามีเทีย you เข้าไปอยู่ในทีมนั้น you gonna get lost ส่วนหงเนี่ยจมอยู่ในภาพพี่คิดว่าถ้าสมมติว่ามีโอกาสที่จะได้อยู่ you ต้องพัฒนาตัวเองมากกว่านี้ วันนี้พี่จะต้อง make a decision พี่ก็ไม่อยากเลย it breaks my heart เจสซี่ เจสซี่ก็ยังไม่ใช่ The Face
เอาลูกสาวมาคืน
มันอาจจะเป็นการเล่นเกมของ mentor ซอนย่าที่อยากจะทิ้งให้พวกเราเอ่อเหลือกันเยอะๆ
เสียใจด้วยนะร้องไห้หนักมากเลยขึ้นไปหาได้
พี่พิมพ์คือก็เล่นเกมอะตัดคนแข็งออก เพื่อที่จะให้คนอ่อนอยู่ถ่วงอีกทีมหนึ่ง
เดี๋ยวนะมีอะไรคาใจจากสัปดาห์ที่แล้วหน่อยหนึ่งเพราะว่าเก็บไม่อยู่แล้วก็รู้ว่ามันมีเรื่องราวเกิดขึ้น
แล้วเกดมันก็จบไปแล้วจะไปรื้อฟื้นอะไรอีก
สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย mentor คริสอะเขาได้ brief เด็กแล้วเด็กเขาก็ใช้วิธีการเรียกพลังมันก็เลยกลายเป็นดูว่าเขาก้าวร้าวแล้วไม่ฟังหรือเล่นกันนั่นมันคือเทคนิคของเกดเอง
สิ่งที่พี่เกดให้บิวอาจจะประมาณนึงแต่เขาอะไปทำเกินเรื่องอาจจะเกินเรื่องไปมากแต่พี่เกดก็ไม่ได้รู้สิ่งที่เกินนั้น
ที่รู้สึกไม่โอเคคือว่า mentor ทุกคนเนี่ยสอนเด็กได้ติได้ you ก็ใช้อารมณ์กับเด็กอยู่ได้แต่กับของคนอื่นอ่ะมันเป็นหน้าที่ของ mentor
พี่เกดเขาไม่ชอบที่คนอื่นมาว่าลูกๆของเขาอันนี้เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกดีมากครับ
Yeah, I love my mom. I love my mother.
อย่ามาโวยวายใส่เด็กเพราะว่าเขาไม่ได้ทำอะไรกับ
ไม่
you เขาไม่ได้เอาดาบมามาฟัน
ไม่ได้โวยวายไม่ได้ใช้อารมณ์เลยค่ะ
โอเคหนูก็จะได้เข้าใจว่านั่นไม่ได้ใช้อารมณ์
you บอกกับเด็ก I ว่าถ้าเป็น you you จะมาตบเขา you จะชกหน้าเขาเลย
Example ให้เขาดูแต่เขาไม่ได้อยู่ในทีม I ก็ไม่ได้ทำ
สิ่งที่เขาว่าที่ทำให้พวกเรารู้สึกแย่ในวันนั้นกลายเป็นดูเล็กน้อยไปเลย
มันรุนแรงมากเลยนะพี่สำหรับหนูอะ
คริสเขาใช้หลงปะเขาใช้หลงปะ
เราพูดด้วยเหตุผล
เบียร์เบียร์เกดรู้ว่าเบียร์พูดด้วยเหตุผล
ใส่ใส่ไมค์มามาเถียงก่อนเลยไหม
ไม่ต้องเถียงคริสไม่ต้องเถียง
คือเราก็เข้าใจนะว่าพี่เกดโวยวายเพราะว่าพี่เกดก็แบบรักลูกแต่เราแค่รู้สึกว่าพี่เกดน่าจะเข้าใจผิด
I'm not directing this to B, I'm directing it to you.
But we're both talking about it at the same time. I'm talking about all the people in here. Everybody should be
แล้ว you ไม่ชี้หน้าทุกคนอ่ะ you มา
ชี้หน้าทุกคนเลย you play tape ได้เลย
ก็ไม่รู้ไปโดนหรือจี้จุดไหนของ mentor ซอนย่าทำให้เขาแบบว่าโมโหปี๊ดแตกขึ้นมา
แล้วผิดพลาดหรือไม่ซีเรียส
แต่ทีมเกดไม่ได้ผิดพลาด เราชนะแคมเปญนั้น
ก็ไม่ได้
you จะมาว่าเด็ก I ทำไม you มาว่าเขาใช้คำพูดว่าอะไร
เขา
ไม่แฟร์ไม่ยุติธรรม What is ไม่ยุติธรรมไม่ยุติธรรมอะไร for you?
I said they were irresponsible. สิ่งที่เราทำอาทิตย์ที่แล้วคือสิ่งที่เราเตือนเด็กทุกคน
They're irresponsible แต่คนที่จะว่าเขาคือนี่สองคน
I บอกทุกคน
นี่สอง แล้วทำไมแล้ว
ที่พูดให้ดูทุกคน
so why ถึงลูก I สองคนรู้สึกว่าโดน mentor รุม
มันเป็นหน้าที่ของเราในฐานะที่เราเป็นผู้ใหญ่ถึงแม้เขาไม่ได้อยู่ในทีมเรา แต่เราเห็นอะ
เด็กผิดใช่ แต่คนที่จะต้องมาใช้อารมณ์คือเกดหรือคริสไม่ใช่ mentor คนอื่น
แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือคริส thank you พวกเรานะที่เราพูด
ใช่แล้วเด็กก็ลงมาขอโทษ
เพราะว่าตัวคริสเองก็รู้สึกว่าพูดไม่ออกเหมือนกันถูกไหมคริสตัวเองก็ไม่ได้มาไม่ได้รู้ว่าหน้างานมันคืออะไรแล้วบีว่าวันนั้นพี่พิมพ์ก็พูดดีด้วย
you จะมาหาเรื่องเทปนี้ I ไม่ได้หาเรื่อง you ก่อนที่ you จะมาพูดกรุณาไป play tape แล้วฟังคำพูดของเราสองคนหน่อย
จริงๆ
ได้
because it doesn't
ไม่งั้นเรา
ก็
make sense
จะไม่ ไม่
play tape มาสิก็ play tape มา
ไปเหอะเด็กๆกลับ ไปกลับ it doesn't make sense really
It does make sense.
ไปเด็กๆกลับ it's stupid
you จะ you จะว่าจะอะไรเด็กก็ตามแต่อย่ามาใช้อารมณ์
I เตือนเด็กทุกคน
ตอนเขาว่าหรือตอนเขาสอนอะไรแต่แต่รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมาก เพราะว่าแต่ได้รู้ว่าในสิ่งอะไรที่จะทำมันผิดแล้วมันไม่ดี
ไม่มีเรื่องเล่นอย่างเงี้ยหรอมาหาเรื่องอย่างเงี้ยหรอ สงสัยแกคงรู้สึกว่าแกขาดดราม่าอาทิตย์ที่แล้วไม่อยู่คัน
สิ่งที่เกดต้องพูดเนี่ยเพราะว่าเกดต้องมาปกป้องเด็ก
ในเมื่อเด็กทำผิดทำไมเราในฐานะ mentor อยู่รายการเดียวกันทำไมเราจะพูดไม่ได้ในเมื่อมันเป็นความจริง
ไม่ นั่นไม่ใช่ point point คืออย่ามาใช้อารมณ์
อยากจะมีดราม่าใช่ไหมคะเชิญเลยค่ะลูกเกดเอาให้มันไปเยอะๆเลยค่ะ